วันนี้ดู ของอาจารย์วันชัย สอนสิริท่านออกมาพูดการเมือง เรื่องสลับไปพวกนักพูดทั้งหลายนักพูดนักเสี้ยมทั้งหลายไปเป็นนักการเมืองมั่งคงดีนะ ให้ไปเป็นรัฐมนตรีให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นใครนะ สนธิ จตุพร หมอวรงค์ สรยุทธ ยิ่งศักดิ์เงี้ย พวกนักพูดทั้งหลายนักวิเคราะห์ทั้งหลายทั้งหมดเนี่ย แกพูดว่าน่าจะให้ไปเป็นนักการเมืองให้ไปเป็น รัฐมนตรีให้หมด ผมก็เห็นด้วยนะอาจารย์ มันจะได้รู้ว่าติดคุกเป็นยังไงกันบ้าง <laughs> เห็นพูดดี ดีพูดกันออกมาโอ้ แซะรัฐบาลทำอย่างโน้นอย่างงี้อย่างงี้อย่างงั้นกันดีเหลือเกินนะผมก็เห็นด้วยครับอาจารย์ วันชัยแกพูดได้สุดยอดจริงๆไปฟังนะครับผมไปฟังนะ คลิปนี้นะ เนี่ยคลิปเนี้ย ครับผมไปฟังเลย ผมบอกตรงว่าดีครับผมดีดีจริงๆครับผมดี อันไหนดีผมเชียร์นะผมบอกตรงนะพูดดีผมเชียร์นะ น่าให้พวกนี้ไปเป็นแต่อะไรนะนักการเมืองบ้างให้เป็นรัฐมนตรีให้หมด มันจะดีแต่พูดจริงหรือเปล่าหรือว่ามันทำเป็นจริงๆ เห็น รัฐบาลมานี่มันวิพากษ์วิจารณ์ติจินนินทาให้ร้ายแซะกันไปแซะมาอย่างเงี้ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกนี้มันจะทำงานเป็นหรือเปล่าฮะ อยากรู้เหมือนกันนะ มีใครนะตัวเต็งๆหน่อย คุณ สนธิ <laughs> จตุพร พวกสื่อเสียทั้งหลายเนี่ยนะหมอวรงค์ คุณสรยุทธ อาจารย์ ยิ่งศักดิ์ เงี้ย นะ ให้พวกนี้ไปทำงานบ้างเนาะมันออกมาพูดดีจังนะให้ไปทำงานบ้างนะ ให้ไปเป็นนั่งเป็นรัฐมนตรีว่ามันจะดีเท่ากับมันพูดหรือเปล่ามันพูดดีดีแต่เวลามันเข้าไปทำงานจริงมันจะทำได้หรือเปล่านะ เหมือนอาจารย์เขาพูดนะ แหมตอนยุค คุณประยุทธ์ไม่ออกมาพูดเลย เงียบปิดปากเงียบปุ๊บ พอยุครัฐบาลที่เข้ามาจากการเลือกตั้งแหมโจมตีใหญ่ใหญ่ โจมตีใหญ่เลยใส่ใหญ่เลยโอ้โห เสียบเสบเหน็บแนมใหญ่อะ ผมอยากให้พวกคุณเนี่ยนะแหม รัฐบาลไหนมันมาเป็นแล้วก็เอาไอ้พวกนี้ไปเป็นรัฐมนตรีทีนะ ผมอยากดูว่ามันจะติดคุกเหลือกี่คน <laughs> มันจะเหลือรอดกี่คนไอ้พวกดีแต่พูดเนี่ยผมอยากให้รู้เหมือนกันว่าไอ้พวกนี้เป็นรัฐมนตรีแล้วมันจะรอดจากคุกไหม สักคนไหมหรือว่ามันจะรอดจากคุกหมดเพราะว่ามันพูดเป็นอย่างเดียวมันทำงานไม่เป็นหรือยังไงผมอยากรู้จริงๆมันจะทำงานเป็นเหมือนมันพูดไหม วันไหนนะ ให้พวกมันได้ไปเป็นรัฐมนตรีทีนะ รัฐบาลไหนก็ได้นะจับพวกนี้ไปเป็นรัฐมนตรีนักพูดทั้งหลายนักเสี้ยมทั้งหลายนะ ดูดิว่า มันจะติดคุกหรือว่ามันจะได้เป็นรัฐมนตรี <laughs> โอเคคลิปนี้มาเล่าให้ฟังที่อาจารย์วันชัยพูดแล้วผมว่าขำมาดูไปขำไปนะก็ขำดีเหมือนกันนะความคิดแนวแปลกๆของคนถามของท่านเนี่ยผมชอบละทุกวันนี้ชอบอาจารย์วันชัยสนิทเลยบอกผมครับผมสวัสดีครับ นะไปฟังนะครับผมอาจารย์วันชัยพูด ได้รสได้ชาติจริงๆครับผมไม่ได้พูดเล่นนะ คนอื่นพูดผมยังไม่สนุกเท่านี้นะ อาจารย์วันชัยพูดนี่ผมบอกโคตรสนุกเลยแกพูดตรงอ่ะแกพูดตรงจริงครับผมสวัสดี